สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันในเลขวิ่งบน 2 ตัวนะคะ วิ่งบน 2 ตัวมา 1 ถึง 2 ตัวนะ คุณผู้ชม คลิปนี้สูตรนี้ เคยเป็นสูตร หลักหน่วยล่างนะคุณผู้ชมแต่มันไม่มาเนาะมันไม่มา 2-3 งวดนะมันเป็นก็เลยมาปรับใช้เป็นเลข วิ่งบน 2 ตัวนะ เพราะว่ามันเข้าบนด้วยนะคะ มามีแค่ 2 ตัวนะสำหรับสูตรนี้นะคะ สูตรก็ไม่ยากนะคุณผู้ชมนะคะ ก็ก่อนจะชมคลิปก็ฝากคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นแนวทางทางคณิตศาสตร์ เพื่อหาค่าความน่าจะเป็น ใช้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆรวยๆนะคะ ก็ มาเจอกันเลยนะคุณผู้ชม สูตรก็ไม่ยากนะคะ ใช้หลักร้อย1ครั้ง หลัก10บน1ครั้ง หลักหน่วยบน1ครั้ง บวกด้วย1คงที่นะคะ งวดนี้2บวก2บวก2บวก7บวก1ได้เท่ากับ14นะ14นะ ใช้4ตัวเดียว4บวก3ได้เท่ากับ7นะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก7 8 1 4 0 3นะ ล่างออก9 4 7 4นี้ก็มาเข้าที่หลักร้อยนะก็ถูกนะคะ ต่อมานะคะ4บวก0บวก0บวก3บวก1นะคะ4บวก0บวก0บวก3บวก1เท่ากับ8นะคะ8บวก3เท่ากับ11ใช้1ตัวเดียวนะคะ ได้8กับ1นะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก8 7 5 9 3 8 8นี้ก็มาเข้าที่หลักหน่วยบนนะก็ถูกนะคะ ต่อมานะ9บวก3บวก3บวก8บวก1 9บวก3บวก3บวก8บวก1นะคะ ได้เท่ากับ24นะคะ24นะ ใช้4ตัวเดียวนะ4บวก3ได้เท่ากับ7นะคะ ได้4กับ7นะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก5 0 3 4 4 6 4นี้ก็มาเข้าที่หลักร้อยแล้วก็หลัก10นะก็ถูกนะคุณผู้ชม ต่อมานะคะ4บวก4บวก4บวก6บวก1ได้เท่ากับ19นะคะ ใช้9ตัวเดียว9บวก3เท่ากับ12ใช้2ตัวเดียวได้9กับ2นะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก0 5 1 0 9 5เลขล่างออก2 2 9นี้ก็มาเข้าที่ หลัก10บนนะก็ถูกนะคะ ต่อมานะคะ0บวก9บวก9บวก5บวก1คงที่นะได้เท่ากับ24นะคะ ใช้4ตัวเดียว4บวก3ได้7นะคะ ได้4กับ7นะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก8 3 1 5 6 7เลขล่างออก2 4 7นี้ก็มาเข้าที่หลักหน่วยบนนะคะ คุณผู้ชมก็ถูกนะคะ ถูกนะ ต่อมานะคะ5บวก6บวก6บวก7บวก1นะคะ เท่ากับ25ใช้5ตัวเดียว5บวก3เท่ากับ8และ5กับ8งวดนี้ผิดนะ ไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะ คุณผู้ชมนะ ผิดนะ ผิด1งวดนะคะ ต่อมา9บวก6บวก6บวก7บวก1นะคะ9บวก6บวก6บวก7บวก1เท่ากับ29นะคะ29ใช้9ตัวเดียวนะ9บวก3เท่ากับ2นะ ผลรางวัลงวดต่อมานะคุณผู้ชม ได้9กับ2เนาะ ผลรางวัลงวดต่อมานะคะ ออก347258นะคะ สองนี้นะคะสองนี้นะคุณผู้ชมสองนี้ก็มาเข้าที่ หลักร้อยนะคะเข้าที่หลักร้อยเนาะ ถูกนะคะสองนะคุณผู้ชม ถูกนะคะ ต่อมานะคะ2บวก5บวก5บวก8บวก1คงที่2บวก5บวก5บวก8บวก1คงที่2บวก5ได้7บวก5ได้12บวก8ได้20บวก1ได้21นะคะ ใช้1ตัวเดียว1บวก3ได้4นะได้1 1กับ4รอผลนะคุณผู้ชม นะคะ รอผลนะคะก็ เทียบกับสูตรเมื่อเช้านะเทียบกับสูตรเมื่อเช้าก็ จะเห็นได้ว่ามันชนกันที่เลข4นะคุณผู้ชมอันนี้ได้1กับ4อันนี้ได้540นะคะอันนี้ได้1กับ4นะก็ชนกันที่4 4นี้จะมาหรือไม่นะคุณผู้ชมมันชนกันเนาะ ถ้ามาก็น่าจะเป็นหลัก หน่วยนะหลักหน่วยหรือไม่ก็หลักร้อยนะคุณผู้ชมจะมีแค่2นะมีแค่2หลักที่จะมานะถ้าไม่มาหลักหน่วยบน ก็จะมา หลักร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันนะคะ ใช้ ฝากคำเตือนอีกรอบนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะเป็นเพียงแนวคิดทางคณิตศาสตร์เพื่อหาค่าความน่าจะเป็นนะ ใช้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆๆรวยด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคุณผู้ชม คลิปนี้ได้1กับ4คลิปที่แล้วได้540นะคะ540นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ